โอ๊ย เดี๋ยว โอ้โห ใครเนี่ย ชื่ออะไร
หนูชื่อว่าเนินค่ะ
โนนอีโน่ล่ะ จะแดกกูไหม
ไม่แดกหรอก
ชื่อนาน มึงล่ะชื่ออะไร
บุญนำ
บุญนำ
อ๋อบุญนำ
ชื่อทแมนเลยนะมึงอ่ะ
อุ้ยจะมาอยู่ในบ้านนี้เหรอ
นี่แน่ที่คุณพระพามานี่แน่
นี่ไม่มีที่อยู่เหรอฉันจะมาอยู่ในบ้านนี้ นี่มาอยู่ในบ้านนี้ก็ต้องจำไว้ด้วยนะว่าต้องทำอะไรบ้างล้างจานหุงข้าวมึงทำเป็นไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีเหี้ยมึงเป็นเป็นเจ้าของบ้านเหรอขอให้มารับเข้าไป เอาหน้าเอาตาอีนี่ต้องเคยได้คุณพระเชื่อเถอะ
เป็นไงกูบอกแล้วเป็นไง
ตามตามพี่มา
ขี้เหร่ไหมล่ะ
อุ้ยคุณหญิงเจ้าขา
ว่าไง
ไว้ใจได้เลยเจ้าค่ะอุ้ยดำก็ดำเจ้าค่ะเตี้ยก็เตี้ยเจ้าค่ะอุ้ยไม่สวยเลยเจ้าค่ะ
ทำไม เหรอ เออ
เห็นไหมฉันบอกคุณหญิงแล้วจะได้เลิกคิดมากสักที เอาน่ะนึกว่าเอ็นดูเลี้ยง สงสารลูกนกลูกกา
ไหนมาดูหน้าหน่อยสิ
เนี่ยเข้ามา
เนิน ไหว้คุณหญิงเขาสิจ๊ะทางนู้นจากคุณหญิง
สวัสดีจ้า
ขวามือ
เป็นไงอุ้ยคุณหญิงสวยกว่าต้องเยอะเจ้าค่ะ เชื่อช้อยสายตาช้อยนะคุณหญิงสวยที่สุด
เนี่ย นี่ขี้เหร่
อะไรนะ
อี
ขี้เหร่
อุ้ย
โอ้ยท่านนี่ขี้เลคุณหญิงไม่ขี้ควายเลยเหรอ
ไอ้เมิร์ฟนี่เมียกูนะ
อ๋อขี้ขี้สองเล
ไหนมึงบอกว่าเป็นขี้เหร่ไง
ไม่สวยสภาพนี้สวยโช
อีนี่ไม่สวยแล้วใครสวย
ช้อยสวยที่สุด
โอ้โหสภาพ
ไม่ชมตัวเอง
รูปร่างอย่างจิ้งจกเมาแฟบมึงอะ
ชมตัวเอง
คุณพี่ คุณพี่ดูสินะ รูปร่างมันขนาดเนี้ยฉันรับไว้ไม่ได้หรอก ไม่รับไม่รับไม่รับ
โอ้ยคุณหญิงถือว่าฉันขอสักครั้งเถอะอย่างน้อยมันอยู่ในเรือนมันก็อยู่ในสายตาของคุณหญิงตลอดฉันจะไปทำอะไรได้
คุณพี่ นี่ไอ้คนนั้น
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
จริตจักรจริตจักร
ชักเริ่มเกลียดมึงแล้วเนี่ย
ค่ะคุณนาย
มึงเข้ามามันจะมาเป็นคนรับใช้เหรอ
ค่ะ
มีลูกมีผัวหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
อ่ะถ้ายังไม่มีมึงไปมีลูกมีผัวก่อนแล้วแล้วแล้ว
อ๋อ
โอ้
กลับมาเข้ามาเป็นคนใช้บ้านกู
โอ้ยคุณ
ถ้ามึงไม่มีลูกมีผัวมึงก็จะไปเป็นคนใช้บ้านกูกูไม่รับไป
คุณนาย
อะไร
จะบ้าหรือไงนะใครจะเห่าแต่เด็กเหมือนคุณนายเรา
เอ้า มึงนี่
เขายังไม่มีก็ดีแล้วแต่ก็หาแถวนี้เอาก็ได้
โอ้ไปเล่าเขาฟังส่งเดชคนที่นี่เขาไม่รู้
อืม
คุณพี่
เอาเถอะนะคุณหญิงฉันให้สัญญาว่าฉันจะไม่ทำให้คุณหญิงต้องเสียใจฉันบอกแล้วไงว่าฉันเลิกแล้ว
อืมเลิกแล้ว
นะนะนะ
เลิกแล้ว
รับรางวัลด้วย ครับรับรางวัลด้วย